เสาหลักเมืองแขวงเซกองเมืองละมาม
ในมนต์เสิร์มีผู้นำผู้ยืนก่อนในโลกขอย่อย่อผู้ซอย
พี่น้องมีโอกาสก็มาเที่ยว
เออ
แขวงเซกอง ลำฉลองเสาหลักเมือง
ใส่ให้พรให้ปีใหม่ เดือนใหม่ให้เฮียนให้เก่งเซ้งให้ได้ได้ปีใหม่เดือนใหม่ให้ได้ที่หนึ่งตลอดเด้
มื้อนี้มีหมอลำสีพันดอนมาพบกัน
เออให้อยู่ดีมีแห้งเออเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ให้คำให้คุณเด้อ
เอ่อทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ ว่าในงานเสาหลักเมือง
ที่เดินทาง
มื้อนี้มี หมอลำสีพันดอนเด้อมางานเด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลมื้อนี้เมื่อยหลายพี่น้องขี่รถมาแต่เวียงคือนี่ ลอยเบิดโต
ตกอารมณ์
มื้อนี้มาต่องานทางแขวงเซกอง ออกจากเวียงกับพอดีมาฮอดอันเซกองหกโมง
ปีเก่าปีใหม่มาแล้วให้รวยร่ำรวย
เอาไปฟังลำวงประกาศที่เดียว
สุขขอให้มีสุข อยู่คนอย่ามีพอสับ บาทขึ้นให้พอ ป้าดังเสียได้สอยข้อคอยเต็มหังอย่าจนแค้นสิ่งใด
ทีมงานเพิ่น
สิ่งใดอย่าจนแค้นสิ่งใด มื้อนี้ มาเอาลังให้ ฟังก็สิไว้ความให้ทางไปให้มีโซ ให้หายโรคพยาธิหายกายเนื้ออย่ามุนมอง แม่ผู้ดีฟังลำขอให้นอนในห้องแค่หาหายป่วย ให้ทางลำทางรวยให้หูสวยและโกมโนเจ้าให้ซื่นบาน ยามเมื่อปากกาตาปากกาตาให้เสียงมอนนวลหู ไผได้ฟังทะลงให้มาของถนอมตุง ให้สิทธิ์ทำน้ำหมุนบอกคุ้มแล้วอุ้มหอ ถ้าแม่นเจ้ามีผัวก็ให้ผัวงานเจ้าแน่นเศร้าบ่ แม่นว่า มีลูกหลานเล็กน้อย มีคนที่บุตรตาขอให้ได้เพิ่งย่างเมื่อปากกาวตาให้เขานั้นเชื่อฟัง ข้างไปหลังแลนา แม่นว่า ให้พอเป็นความสุขให้สนุกสำราญคู่สู่คนเด้อเจ้า แม่นว่าอย่ามีหมอมีเสาคือหมอลำเท่าน้อยว่าในมือนี้และมือหน้าขอให้ท่านจงเจริญ หมอลำนางสีเหียเอิญ เอาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสนุนบันดาลจิตและสวยสู้สมทาน ด้านห่างไกลใสเกี้ยงเสมอเพียงพิมพ์เต ผิวพรรณใสพองแก่แย่แล้วเปิดบ่เป็น อันว่ามองให้ไกลเว้นเว้นยัง
หาที่เบยใบเยี่ยมแก้มกันเป็นก้อนกลุ่มเศร้าเท่ากะลือนุ่มยืนแออิงจอจงหอมหุ่มบ่อยากฟัง ไฟ บ่จังอยากจักเรื่องการเมืองละบอกไปสังคมไม่โยกไม่มอละไม่กะสิเว้าว่าละเขาผู้ผู้นี้ เป็นความจริงวันนี้ร้านเห็นดีบ่ทาเลยความต้มใส่ยกย่องซาพี่น้องผู้ว่านั้น โดยมีจุดประสงค์มาฟังลำฟังลองไล่ทำนองก็แต่ก่อนสายตาสิ่งสะสอนเพื่อลำบอดนอนแนว ที่หมอลำเจ็บอยู่แล้วบ่เหี่ยวหมวกไม่หนีเรื่องไม่ตีหรือโซโซก็บังมวยก็ ฮักเอกพ่อบอลอนาถ้าจะอุปมาเทียบใส่ผ้ากับว่าไม่สามารถฟันสอกใส่ไปทางไม่เยกะเย มื่อนี้ บ่มีปัญหาอยู่สิข้าคุณจักทา เกี่ยมสติปัญญาหลายบัดให้มันเกี่ยงผู้สุอัน ก่อนสิเว้าละเอียดนั้นบ่ต้องหวั่นคอนแค้นเฮามีแผนการกำจังคอยรับมัน มื้อนี้ มาเห็นเอาอายสักเฮาน้อยดีใหญ่เพิ่นนางน้ำไก่ไก่บ่ทันได้หา เป็นต้น บอกว่าทั้งพี่น้องกะบ่ได้ละลืมหลงจิตเจ้าจงจำมาอยากวันน้ำคืนนี้ ทั้งหมอลำสิไข่สี่แปดกันนี่บ่ต่อขออวยพรเมพอผู้ดังน้ำไก่ไก่ง่ายดีเลยกูสุคน สาธุพี่น้องเสกอง ให้เพิ่นเต็มเปี่ยมล้นอีรวยมากเสียสับให้ได้เงินบ่ทนหนักมันพาคันควรไว้ อย่ามีเจ็บมีไข้วัดไอเด็ดสู่โรคพยาธิยาต้องกำของยาสุมี สร้างบุญในมือนี้ให้ได้เตบุญนะควยความพระไทยหากเสกายความคำเดิน ผ่านผู้ฟังลำเอ่ย อย่ามีเคินมีขาดเหตุแนวเองจากจากขอให้สุขคือสาสบายบางดีดี จึงว่าขอไว้พรพี่น้องก็ให้เพื่อนเป็นเศรษฐีนี้ด้วยดีเดินเต่า อย่าได้มองเมืองเท่าเรืออย่าเก่าเสียสีถูกคนแข็งแง่ดีอย่ามีเศร้าโศก หมอลำ สี่พันดอนขอวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลลาโลกมาสวดนบันดาลให้อยู่สูงสำลังเด้ออย่าไก่อย่าปู ต้น มามีเยของผู้ดังนั้นไกลไกล กายอย่าเดียวเอนี่ให้มีเสน่ห์คือเป็นสาวข้างใหญ่เยาคือพระแม่ของงามอยู่เรื่อยๆอย่ามีตกมีเตืออย่ามีให้มีเหียอย่ามีเสียโศกเศร้ากาเจ้าให้พวกใส คิดอีหยังกะให้ได้สมลังมาโนมาทั้งห่างไกลผิวพรรณแห่ของงามคือเต็ม ให้คนเนียมน้ำคนต้นโตยาโซป่วยขอให้ด้วยคือตราสถาเจ้าจงเจริญ จังว่าแม่เฒ่าใหญ่เฮ้ย อายุให้แม่ยืนยาวมันพันปีเป็นขนาดปราศจากโรคหายภัยยาต้องเจ้าบน ให้เป็นในหลังผู้ใส่ต้นมาที่โซ่ลำคาให้แก่ลูกแก่หลานได้เข้านบกราบไหว้และเศร้าเลยเพิ่งบุญ ขอให้บุญคุณข้ามีมานำมาเดือดเตะสะเสสองเหลือไม่กินเหลือกี่ปี ลีลายาเมเฮาเอ้ย อายุวัฒโกนีเป็นภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าเก่า ให้พี่น้องใส่ความจงอายุยืนยาวก้าวหน้าไปหอน้อยหรือสองร้อยแห่งดี วันนวัฒโกนีแปลว่านี่แบบง่ายง่ายวันนางกายห้องแถวเสมอแก้วน้อยใส อย่ามีเก็บมีไข่วัดไอเลือดทุกโศกโรคพยากายาต้องกำของยาสุนี ก่อนอื่นเสือเสนอยาพอผู้เจ้านั่งอยู่ตั้งยับเข้ามาเวทีใกล้ใกล้เพ เห็นคือกับยาเมนี่พี่น้องเอาหาเพิ่นยังยับเข้ามาตบมือใกล้ใกล้ เสือละเสือพ่อใหญ่เด้อพี่น้องคนฟังอยู่ทางหน้าทางหลังให้ยาป้าพี่ก่อน เสนอเพื่อนมาดังวันนี้สเตจเวทีมาเสียกันเจมาจังสิบวน สิมวนมันจังสิมวนมอลำ สี่พันดอนคันขาเสียบ่ส่วนโอลำได้บ่มวนดน ก่อนอื่นเสนอหมดทุกคนทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อย ให้มาฟังเรื่องข่อยอย่าท่านจากคณะเสื่นทันยามเขามาทางในเฮ มานั่งยังนั่งเฮนี่จักวางจักข้าวคือว่าเล่าเสียเล่าเลยสันดอกพี่น้อง ให้มันถึกมันตอกเด้อพี่น้องเอาอาคันบอกข้าเวียกแองให้เงาเขามาสาเสียลำลูกเมีย เชิญบรรณาพ่อแม่นี่พี่น้องคนฟัง แต่ก่อน พอบ้านนี้เฮานี่ผู้ใจดีตั้งต่อยังนางรำขาขางบ่ทันในทางนี้ บาดว่าตอนนี้ที่จักเล่าไปใส่นอ เสือเสือเด้อยาพอพอบ้านเยเจดียับเขามาเวทีทั้งในพี่ก่อน พี่ก่อนทั้งในพี่ก่อนอย่าท้าจนจากหางมอลำไก่ไฟหมู่เฮา จึงว่าผู้ของเมืองมือ สร้างบุญในมือนี้ให้ได้เตบุญนักด้วยความพระแพงหากเสียกายก่อนการเว้า อย่าได้มียามเสานี่ยามมองยามมนขอให้เต็มเปี่ยมล้นโอ้ดีได้ผู้สิเน ให้มีเงินคำแก้วไหลมาคือน้ำแกงอย่ามีบกขอแหน่พ่อปานแกงดีที ขออวยพรพี่น้องก็ให้เพิ่นเป็นเศรษฐีนี้ด้วยดีประเสริฐ สร้างอีหยังขอให้เกิดเด้อลำลำรวยรวยก็ขอให้เจ้าถือหวยในผู้งวดผู้งวด ให้ได้สร้างบุญบวชนี่ต้องฮ้อนต้องบังมีพลาพลังไว้แข็งแรงกว่าเก่า อย่าสุมองมันเท่าเด้ออย่าเก่าเสียสีทุกคนแข็งแรงดีนี่อย่ามีเศร้าโศก วอนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกมาสุรุนบันดาลให้อยู่สูงสำนักอีเดเด้ออย่าทาน อย่าทานไอเด้ออย่าทางมาอย่ามาเบียดทางให้เด้อทางแต่สิ่งนี้ จังว่าผู้ฟังละเมย เนี่ยในเมืองป่ายิคิวนี่คึมคึงพ่วงบนพ่อปานต้นสิเทลงสำนาโลเดือนเก่า เปรียบลังไส้มาเห็นเจ้าสาวงามนักเกิดของเมียนั่งมาจากห้องโอ้ยหนกับแก้วใด คอยนั่งแยกอยู่ใกล้ใกล้ใจสิขาดบาดมาเห็นปานจันเพ่นพ่วงใสสาวมาแต่เมืองป่า เดี๋ยวหลังสมสีหน้าตาไหลลิ้นน้อยเดือนเหมือนหลังมาจากฟ้าเห็นหน้าคิดว่าเศร้า